เบรกสุดท้ายแล้วเค้ก
อ่าเบรกสุดท้ายแล้วนะฮะช่วงที่สามของรายการไปเที่ยวกันแต่ว่าคราวนี้ลงไปที่จังหวัดนราธิวาสที่ภาคใต้กันนะฮะคุณผู้ชมเขาจะมีการจัดงานบุญบั้งไฟ
นี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบุญบั้งไฟต้องอยู่อีสานไม่ใช่เหรอเค้ก
อ่า ใช่แต่ว่าจะเล่าให้ฟังว่าที่จังหวัดนราธิวาสทำไมมีงานประเพณีบุญบั้งไฟนะฮะที่อำเภอสุขีรินจะมีงานประเพณีบุญบั้งไฟวันที่
อ่า
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มิถุนายนนี้
จ้า
จะจัดขึ้นเพื่อสืบสานและก็อนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามของชาวอีสานถามว่าอ้าวทำไมชาวอีสานไปอยู่ที่จังหวัดนราธิวาส
แล้วมันใต้สุดเลยนะ
ถูกในอดีตการที่ผ่านมามีชาวอีสานอพยพอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอสุขีรินตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า
อืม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 
ช่วงสมัยปราบโจรจีนคอมมิวนิสต์และปัจจุบันก็มีชาวอีสานอยู่ประมาณเจ็ดร้อยครัวเรือนป้าจอยแล้วก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับชาวมุสลิมได้เป็นอย่างดีแล้วก็เป็นเพียงแปดหมู่บ้านสีเขียวนะที่ไม่เคยประสบเหตุที่มาฆ่าตัดคอมายิงมาระเบิดกัน
จ้า อ๋อ ชื่นใจอ่ะชื่นใจ
ใช่ป้าจอยแล้วการจัดงานเขาบอกจะจัดงานร่วมกันระหว่างคนอีสานกับคนมุสลิม
คนคนพื้นถิ่น
อ่านะฮะจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟและพิธีเปิดจะมีขึ้นในวันที่
อ่า
สิบสอง มิถุนายนนะฮะ
ค่ะ
จะมีบั้งไฟเหมือนภาคอีสานทุกอย่าง
เป็นการอนุรักษ์ประเพณีของอีสานดั้งเดิมแต่แต่ความที่พี่น้องอีสานเนี่ยไปทำไปไปกินอาหารทำอะไรนะลงหลักปักฐาน
ครับ ครับ
อยู่ที่จังหวัดนราธิวาสและจังหวัดสามชายแดนไม่น้อยนะเค้ก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปอีสานเราก็สบายแล้วเราก็ได้กินลาบน้ำตกส้มตำได้
ใช่กินลาบกินก้อยนะฮะแล้วเขาบอกว่าตลอดการจัดงานตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา
<laughs> จ้า
ไม่เคยเกิดเหตุร้ายใดๆในการจัดงานเลยเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวถ้าอยากจะไปเที่ยวที่อำเภอสุขิรินทร์จังหวัดนครเอ่อจังหวัดนราธิวาสก็ไปร่วมงานกันได้นะฮะประเพณีบุญบั้งไฟที่นราธิวาสฮะ
เยี่ยม นราธิวาส ไปแล้วก็เอาลองกองมาด้วยเพราะว่าลองกองที่นราธิวาสอร่อยมาก
อืม
แม้แต่เปลือกยังหอมอะเค้กเพราะว่าเขาอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมอยู่ในป่าแบบปลูกมาอย่างดีป้าเคยกินอยู่ช่อหนึ่งนะเปลือกยังหอมอะ
ครับ อืม เออนะฮะเราต้องไปลงลงไปกินในพื้นที่นะฮะ
<laughs> จะอยากไปไหมไปไหม
อยากไปอยากไปเพราะว่าคนในพื้นที่บอกว่ามาเถอะไม่อันตรายหรอกนะฮะอ่ะไปที่งานดีๆของเรากันบ้างนะฮะในโอกาสก้าวเข้าสู่ปีที่สิบห้า
เออ พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ของ Nation TV ตอนนี้
แข้งขานี่พร้อมแล้ว
ตอนนี้ถ้าเกิดเปรียบเป็นเด็กหนุ่มก็คงจะเป็นหนุ่มที่กำลังแรงอย่างเต็มที่สิบสี่
ใช
ขวบมาแล้วนะฮะ
่ ไวทีน
ก้าวสู่ปีที่ สิบห้า ทาง Nation TV เขาก็มีการจัดงานคนข่าว Nation ชวนปั่น at สุวรรณภูมิเป็นการเปิดงานครั้งแรกของการรวมตัวของคนข่าวนักปั่นไม่ว่าจะเป็นคุณสุทธิชัยหยุ่น
นี่ ค่ะ
คุณเทพชัยหย่องคุณหนุ่ยพงศ์สุขนะฮะแห่งแบไต
คุณกนกคุณธีระ
คุณกนกรัตน์วงศ์สกุลคุณธีรผู้ประกาศข่าวทั้งช่อง
ทุกคนอะไปหมด
ไปหมดเลยนะฮะไปร่วมกันได้ในวันที่แปดมิถุนายนนี้
วันอาทิตย์นี้ค่ะ วันอาทิตย์นี้
ใช่ครับส่วนวิธีการสมัครสำหรับคนที่อยากจะไปปั่นจักรยานเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เนชั่นทีวี ดอท ที วี นะฮะ
ค่ะ
รวมถึงสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก แปด หนึ่ง ถึง สองแต่ว่าโทรมาตั้งแต่
เออ
เก้าโมงเช้าก่อนนะตอนนี้เขายังไม่ตื่นกันนะฮะงานนี้สมัครฟรี
จ้า เออ เราขาเนี่ยเราพร้อมแล้วเค้กจักรยานเราก็พร้อมแล้ว แต่เราต้องอยู่สตูดิโอ
ใช่เราสองคนจะประจำการอยู่ที่สตูดิโอนะตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงแปดโมงรวมถึงพี่น้องผู้ประกาศข่าวทุกท่านหลายๆคนจะไปอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อที่จะไปร่วมปั่นด้วยรวมถึงจะไปจัดรายการพิเศษอยู่ที่นู่นด้วยเพราะฉะนั้นเปิดช่อง
อ่า ใช่ เขาไปอยู่ที่สนามบิน อ่า จ้า
Nation TV วันอาทิตย์ที่แปดมิถุนายนนี้นะคึกคักตลอดทั้งวันฮะ
คึกคักแน่นอน ถึงเราไม่ได้ไปปั่นแต่เราจะแต่งชุดนักกีฬาเต็มนะ เต็มนะ
เราจะแต่งชุดนักกีฬาเต็มแล้วเอาจะเอาจักรยานมาวางไว้ข้างๆโต๊ะ
แล้วปั่นเนี่ย
จะปั่นไปอ่านข่าวไปนะฮะ
ปั่นกินจักรยานออกกำลังไงแล้วก็ปั่น
เพราะฉะนั้นแปดมิถุนายนนี้วันอาทิตย์เปิดหกโมงเช้าเจอเราสองคนแน่นอนทาง Nation TV นะฮะส่วนวันนี้เราสอ้งคนรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใช่แล ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
เจอกันวันจันทร์ค่ะ